สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่หมายธรรมชาตินะครับด้านหน้าที่ท่านเห็นนี้ก็คือเขาเรียกว่า เป็นบ่อเก็บ น้ำนะครับ ช่วงต้นของสระน้ำสาธารณะ บ้านหนองหม้อข้าวนะครับเป็นบ่อบนนะครับ บ่อนี้ก็แห้งแล้งมาหลายปีนะครับปีนี้ก็น้ำเต็มนะครับก็เลยมาลองนะครับแต่ว่าบ่อนี้ มีข้อเสียคือขุ่นทั้งปีนะครับไม่มีคำว่าน้ำใสนะครับ แต่ว่ามีปลานิลนะครับมีปลานิล กับปลาสร้อย2อย่างเท่านั้นนะครับปลาใหญ่นี้ไม่เหลือนะครับเพราะว่าที่นี่ก็ ไม่พ้นตาข่ายเช่นกันนะครับ วันนี้ก็เลยมาลองนะครับตอนนี้ก็ราวๆสักบ่าย 3:40แล้วนะครับ มาลองดูนะครับ ได้หรือไม่ไม่รู้นะครับแต่วันนี้มาลองแล้วก็จัดชุดใหญ่มาเต็มนะครับชุดใหญ่ก็หมายความว่าเนี่ย นะครับ แป๊บเดียวนี่นะครับ เดี๋ยวก็รู้นะครับว่าโดนหรือไม่โดนนะครับ มาเทสเหยื่อตัวใหม่นะครับ สูตรนี้เขาเรียกว่าเหยื่อ เรียกว่าใบเตย ลูกผสมนะครับเป็นใบเตยลูกผสม ระหว่างใบเตยกับเขาเรียกว่า เขียวโซดา นะครับ เขียวโซดาเฮลบูบอยสีเขียวนั่นแหละครับ ลองผสมแล้วลองทำดูนะครับก็เป็นหัวเชื้อกลิ่นใบเตยของวินเนอร์นะครับ พอดีว่าผมเห็นมันเหลือก้นๆขวดก็เลยลองนำมาผสมเล่นๆดูนะครับ โอเคครับมาดูผมตกปลาดีกว่านะครับจะได้ผลหรือไม่นะครับสำหรับเรียกว่าเทคนิคการปั้นเทียมแล้วก็ตี มันหมูเนาะ หวังว่ามันคงจะได้ผลนะครับสำหรับวันนี้ ได้สักหนึ่งตัวก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับ สำหรับเทคนิคเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับก็คือปั้นเทียมล่อไปก่อนนะครับจนกว่า ปลาเขาจะเข้านะครับ นี่ก็ได้สัก มาสักประมาณสัก20 นาทีแล้วนะครับผมเห็นว่าเดี๋ยว จะเปลี่ยนนะครับก็คือเขาเรียกว่าเขย่าให้มันกองอยู่ข้างล่างนะครับล่อ ให้เข้ามาให้ได้นะครับมีปลานิลนะครับปลานิลที่นี่ก็ ไซส์ก็เรียกว่ามีทั้งไซส์ผ่าหลังแล้วก็ไซส์โลกว่า มีนะครับที่นี่ ก็ยังพอมีเวลานะครับสำหรับบ่อนี้นะครับเป็นบ่อบนเนี่ย ที่ว่าไหลไปรวมกับ บ่อด้านล่างของสระน้ำสาธารณะ บ้านหนองมะข้าวนะครับก็ไม่เคยมีการตีรำเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตะข่ายเยอะ นะครับพอดีว่าช่วงนี้ผมเห็นว่ามันไม่มีตะข่ายก็เลยมาลอง test ดูนะครับ เดี๋ยวยังไง ไปที่หมายผมอ่อยดีกว่านะครับตัวเล็กตัวน้อยก็ยังพอได้ทอดกินบ้างสำหรับเย็นนี้นะครับ เหลือเวลาสัก1 ชั่วโมงนิดๆนะครับ โอเค เปลี่ยนหมายดีกว่าครับ พอดีว่าขับผ่านมานะครับมันเป็นหัวฝายอีกด้านหนึ่งนะครับที่ว่าน้ำไหลลงมาจากอีกหนึ่งบ่อนะครับ เห็นว่า location มันสวยนะครับแล้วก็ คล้ายๆกับที่ผมอ่อยไว้นะครับก็เลยจะลองดูเลยนะครับ เพื่อมันกินนะครับสำหรับเย็นนี้นะครับก็มีเวลาชั่วโมงกว่านะครับก็ ลองมันเลย นะครับถ้าไม่กินเดี๋ยวก็อ่อยไว้นะครับพรุ่งนี้มาซ้ำ นะครับสำหรับเรื่องเขื่อนนี่ผมไม่ค่อยไปเท่าไหร่นะครับเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยจะว่างนะครับแล้วก็อีกอย่าง ตะข่ายเยอะนะครับสู้ตามสระน้ำสาธารณะไม่ได้นะครับ ก็เลยเน้นสระน้ำหน่อยนะครับและอีกอย่างใกล้บ้านนะครับและการเดินทางก็ อาทิตย์หนึ่งก็ตั้งใจว่าจะไปสักครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ ตามอ่างเก็บน้ำแถวๆสวนผึ้งนะครับเพราะมีหลายอ่างนะครับมีเยอะมากเลยนะครับ สำหรับที่ว่าคนนักตกปลาไม่ค่อยรู้จักกันนะครับ มาครับมาดูผมตกดีกว่านะครับเดี๋ยวจะปั้นเทียมล่อไปก่อนนะครับ ถ้ามีอาการก็จะเหมือนกับที่นู่นแล้วก็ที่นี่ก็ความชันค่อนข้างน้อยกว่าที่นู่นนะครับหัวด้านนี้ ลองดูนะครับ มันไปไหลลงสระเดียวกันนั่นแหละครับแต่ว่า อยากรู้ครับว่ามันจะกินหรือไม่กิน โอเคครับ สำหรับช่วงนี้นะครับสำหรับหมายน้ำไหลเนี่ยหมายแบบนี้มีโอกาสเข้าเยอะนะครับเพราะว่า น้ำเนี่ยนะครับมันจะพัดพาไอ้พวก เรียกว่า สาหร่ายบ้าง หรือไม่ก็เศษแมลงนะครับแมลงที่พัดพามากับน้ำนะครับแล้วก็ลูกปลาเล็กนะครับ ปลาก็จะมาออบริเวณแถวน้ำไหลนะครับก็พวกตระกูลแคทฟิช นะครับแล้วก็พวกปลากินรำก็คือพวกปลาสร้อย นะครับโอกาสกินค่อนข้างสูงกว่านะครับ สำหรับมาน้ำไหลแล้วก็อีกอย่างพื้นที่ด้านหน้าค่อนข้างจะโล่งนะครับเพราะว่า บางที่ที่มันหลากแรงเนี่ย พวกทรายพวกหินเนี่ย เขาจะพัดเป็นหาดนะครับก็คือมันจะเลี่ยม นะครับก็จะไม่ค่อยมีอุปสรรคใดๆเยอะนอกจากต้นไม้แถวๆข้างทางถ้าเราไม่ไปตีใกล้ ต้นไม้พวกไมยราบ พวกต้นไม้ตายซากนะครับ ก็มีโอกาสได้ตัวนะครับสำหรับวันนี้ นี่ขอแค่วันนี้มีอาการก็ใช้ได้แล้วนะครับ โอเคมาดูตกกันต่อ ไอ้ที่ขาวๆนี่ก็คือขี้นกกระยางนะครับแล้วก็นกกินปลานะครับก็เป็นอีก สัญญาณบ่งบอกหนึ่งนะครับว่าถ้าขี้นกมันเยอะก็คือบริเวณแถวนั้นน่ะ ก็จะมีปลาเล็กเยอะนะครับ นี่แค่รู้ว่ามันกินลำหรือเปล่านะครับเพราะว่านี่มันอีกหัวหนึ่งนะครับที่ว่าไหลลง มันสระเดียวกันนั่นแหละครับแต่ว่ามันคนละหัว โอ้ยตาย อันนี้เป็นปลาเขาเรียกว่าที่ค่อนข้างหายากนะครับเขาเรียกว่านี่เกี่ยวหลังมาเลยนะครับ ก็แสดงว่าปลากดเหลือง ครับตัวแรกก็เจอแล้วนะครับแหมมึงทิ่มเจ็บด้วยนะครับไอตัวเนี้ย ก็เดี๋ยวจะปล่อยไปนะครับ นี่นะครับ ปลาแม่น้ำนะครับปลากดเหลืองเข้าแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าเริ่มมีอาการนะครับสำหรับสระน้ำสาธารณะบ้านหนองหม้อข้าวนี่ครับเป็นเส้นที่เชื่อมต่อกับแม่น้ำลำภาชีนะครับ ก็มีโอกาสเจอทั้งกระมังทั้งตะโก้นะครับเพราะว่าที่นี่ เรียกง่ายว่า สันเขาไม่สูงนะครับเขาก็เลยแทกแล้วก็มาอาศัยอยู่ในสระสาธารณะเนี่ยได้นะครับ แต่สำหรับ ฝายตอนนี้ที่กั้นอยู่นะครับมีความสูงผมก็เป็นห่วงเรื่องที่ว่า พันธุ์ปลาบางชนิดนะครับไม่สามารถขึ้นมาวางไข่ หรือว่าผสมพันธุ์ได้นะครับมันเหมือนปลาแซลมอนนะครับ ตอนนี้ที่สูญพันธุ์ไปแล้วแน่ๆของแม่น้ำลำภาชีนะครับก็อาจจะเป็นปลารากกล้วย นะครับเท่าที่ดูนะครับ เจ้าประจำมาแล้วนะครับตัวแรก เป็นตะเพียน ชนิดที่3แล้วนะครับ ต้องรีบต้องรีบต้องรีบ น่าน ยี่ห้อที่4นะครับก็เป็นปลาตะกรับ นะครับ โอเค เป็นชนิดที่5นะครับก็เป็นปลาหมอปลาหมอไทย จับจังหวะ เรื่อยๆเรื่อยๆ โอเคนะครับก็เป็นที่น่าพอใจนะครับแล้วเดี๋ยวก็ทำการอ้อยไว้แล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ จะเอามาทั้งหลิวแล้วก็ตุ้งติ้งด้วยเนาะ นะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในทริปหน้าครับสวัสดีครับ
จะอยู่ตรงนี้ถ้าเธอต้องการ ถ้าเผื่อทางนั้นทำเธอมองมน โอ้ เห็นเธอเสียความรู้สึก ฉันที่รักเธอกว่าทุกคน ก็เสียใจ หากคำว่ารักมันร้ายกับเธอมากไป บอกมาได้ไหม ให้ฉันช่วยซับน้ำตา ส่งใจช้ำๆของเธอมา ฉันจะรักษามันด้วยรักจริงโอ้ ไม่ได้เคยคิดจะแทนที่ใคร แต่ถ้าคนไหนทำเธอทุกข์ทน โอ้ ฉันคนนี้ก็มีสิทธิ์ ฉันก็รักเธออยู่ทั้งคน หมดทั้งใจหากคำว่ารักมันร้ายกับเธอมากไป บอกมาได้ไหมให้ฉันช่วยซับน้ำตาส่งใจช้ำๆของเธอมา ฉันจะรักษามันด้วยรักจริง ด้วยหัวใจที่เหมือนเดิม หากคำว่ารักมันร้ายกับเธอมากไป บอกมาได้ไหมให้ฉันช่วยซับน้ำตาส่งใจช้ำๆของเธอมา ฉันจะรักษามันด้วยรักจริงหากคำว่ารักมันร้ายกับเธอมากไป บอกมาได้ไหมให้ฉันช่วยซับน้ำตาส่งใจช้ำๆของเธอมา ฉันจะรักษามันด้วยรักจริง ด้วยหัวใจที่เหมือนเดิม ถ้าเธอมีน้ำตา ถ้าเธอต้องช้ำใจ ฉันอยู่ตรงนี้